วัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง Ro Hart นะครับ เราก็จะมาเล่นเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับ วันนี้เราก็จะมาไล่ฆ่าบอสทุกตัวในโลกปกตินะครับ คลิปแรกแค่ที่สามารถฆ่าได้ แต่ตอนนี้สามารถฆ่าได้ทุกตัวแล้ว เราก็จะมาฆ่ากันเลยนะครับ บอสตอนนี้บอสลิงยังไม่เกิดไปฆ่าบอสแชงคุสก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ตอนแรกที่ผมใช้ผลเยติผมได้เปลี่ยนเป็นผลแสงแล้วนะครับ เพราะว่าผลแสงเดินทางดี โอเค แชงคุสเกิดพอดี ถ้าไม่ชัดหรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วย ชึบ โอเค แต่ปั๊บก็แตกเลย ตายละ โอเค ต่อไปก็รอบอสลิงเกิดแค่นั้นนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค รอบอสลิงเกิดนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนบอสลิงเกิดเลย ตอนนี้บอสลิงก็เกิดแล้วนะครับ แล้วก็จะมาฆ่าบอสลิงเลย เอ้า เหมือนเราจะเจอมู โอเค ตายแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปเกาะบาร์กี้เลยนะครับ ไป โอเคนะครับ ตอนนี้บอสบาร์กี้ก็เกิดนะครับ โอเค ถ้าฆ่าแป๊บเดียวก็ตายละ ตายแล้วนะครับ เราจะไปเกาะหิมะกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเกาะหิมะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาฆ่าบอสเยติเลยนะครับ ร้อยสี่โอเค ถ้าเสียงเกมดังก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเบาเสียงเกมก่อน โอเคนะครับ ผมเล่นในมือถือนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเออเกาะ มารีนฟอร์ดนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ เราก็มาถึงเกาะของมารีนฟอร์ดแล้วนะครับ เราก็จะมา ฆ่าบอส เลยนะครับ โอเค ชึบ แตกนะครับ ซึ่งบอสต่อไปก็จะเป็นบอสของเกาะ อ่า ภูเขาไฟนะครับ เพราะว่า บอสของเกาะ ท้องฟ้า ตรงเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ไม่มีตัว บอสนะครับ แล้วก็อีกเกาะหนึ่งก็ไม่มีเหมือนกัน เราก็เลยไปเกาะภูเขาไฟเลยครับ ตอนแรกกะว่าจะแบบ ทำคลิปอย่างอื่น Call of อะไรงี้ แต่ Free Fire อะไรงี้ แต่ ว่ากลับมาดูคอมเมนต์ก็เลย คิดจะทำ Blox Fruits เพราะ ว่า มีคนขอร้องเพียบ แป๊บขอดูก่อน บอสเกิดไหม บอสเกิด มาแล้ว โอเค โชคดียังช้าอยู่ ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ ไม่รับ quest นะครับ โอ้เพื่อน อืม โดนเราเปิดทางที่สังเกตเลย ไอ้เวน ฟึบฟึบ ชึบ ชึบ โอเค ไปดิ เออ เสร็จแล้วนะครับ ไป เกาะ ต่อไปเลยนะครับ นั่นก็คือเกาะ แป๊บขอคิดก่อน มนุษย์เงือกนะครับ บาย ถ้าผมพูดอะไรติดขัดใจตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ ผมลืมที่จะมาฆ่าบอสตรงนี้เลยนะครับ โอเค ตายแล้วนะครับ เก็บกล่องฟ้า แล้วก็ไปเกาะมนุษย์เงือกกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเกาะ แล้วนะครับ เอ้ย ตอนนี้มาถึงเกาะมนุษย์เงือกแล้วนะครับ แล้ว บอสของที่นี่ก็จะมีสองร่างนะครับ ถ้าร่างแรก ใกล้ตายก็จะไปร่างสองเป็นเลือดเต็มนะครับ แล้วก็โหดกว่าเดิม ถ้าภาพไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตุ้ม นี่นะครับ แปลงร่างไปร่างสองละ แต่ก็ฆ่าสบายอยู่นะครับ ผมไม่บอกทริคในการฆ่าบอสตัวนี้นะครับ เพราะว่าไปให้ไปดูช่องอื่นเอาเอง ช่องผมไม่ได้เจาะประเด็นตรงนั้นนะครับ คาราเต้มนุษย์เงือก โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ตัด โอเคนะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมลืมเกาะอะไรนะ ของ เกาะ คุกเอ็มเพลดาว งั้นขอไปก่อนเลยนะครับ อยู่ข้างๆกันพอดี เดี๋ยวไปเกาะคุกเอ็มเพลดาว ตื้อตื้อตื้อ เราจะทำตามฮิปโป เนาะนอนนี้ พวกแก บังอาจมาแย่งเหยื่อของฉันงั้นเหรอโอ้โห กล้าช่างกล้าน่าดูเลยนะ ถ้าผมฆ่าฆ่าทุกคนในนี้ จะได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่โดนกระทืบเองนะ ทุกคนในนี้ก็พอมีฝีมืออยู่นี่ ได้ ต่อไปก็ตัวนี้นะครับ เอ้าทีเดียวตายเฉยพวกเอง ทำไมตายง่ายจังนี่ ตาย โอเค ตาย งั้นเราจะรอตัวเลเวลสองร้อยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ไอตัวเวลสองร้อยก็ได้เกิดแล้วนะครับ ฆ่ากันเลย วู้ เออ ไอตัวนี้ตีแรงนะครับ เวลามันตีธรรมดา มันจะตีแรงกว่าโดฟามิงโกอีกนะครับ โอเคนะครับ เกาะต่อไปก็จะเป็นเกาะท้องฟ้านะครับ บอส ไปเกาะท้องฟ้ากันเลย เย่ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เกาะท้องฟ้าแล้วนะครับ เราก็จะมาฆ่าบอสไวเปอร์ก่อนเลยนะครับ เลเวลห้าร้อยนะครับ ชึบ โอ้ โอเค ชึบ โอเค โอ้โอ้ เลเวลห้าร้อยมันก็แรงอย่างนี้แหละ โอ้เสียงมอไซค์ไปแง้นที่อื่นได้ไหม ได้เลยนะครับ เราก็จะไปต่อที่บอส อะไรนะ บอส ก็อดเอเนลนะครับ เดี๋ยวนะ ถ้าบอส เอ้ย เหมือนเมื่อกี้มันจะมีประเด็น คนมาตีเรานะ นั่นไง เลือดกูไม่เต็ม มึงก็ยังจะมาหาเรื่องกูหนอ เลือดกูไม่เต็มมึงก็ยังจะมาหาเรื่องหนอไอ้เหี้ย ผมว่ามันไม่น่ามีไฮคิดสังเกตนะ หาผมไม่เจอเลย เดี๋ยว ผมขอให้เลือดเยอะกว่านี้ค่อยไปสู้แล้วกัน หรือมันมาแค่รับ quest วะ อุ๊ เหมือนจะไปฆ่าบอสก็อดเอเนลนะครับ งั้นเราก็ไปร่วมด้วยดีกว่า ก็อดเอเนลอยู่นี่เว้ย เอ้า อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เอ้า อะไรวะ บั๊ก ผมบั๊ก เอามาละ ตอนแรกบั๊ก โทษทีนะครับ ตอนแรกบั๊ก โอเค ไม่รู้เป็นอะไรนะ ผมชอบบั๊ก เอ้า แล้วเข้าหัวเฉย ไม่น่าฆ่าเลยเพื่อน เดี๋ยวเราฆ่าไปให้ เออ เออ ไปเลย ตายซะเถอะ ตายเถอะนะ คลิปกูจะมันจะได้ดี ตายให้กูหน่อย นะ ตายให้กูหน่อยเถอะไอ้เวร เออ แป๊บ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะไปที่เกาะของ Water Seven นะครับ ไปฆ่าบอสแฟรงกี้ตัวสุดท้ายนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้แฟรงกี้ก็ได้เกิดแล้วนะครับ เราก็จะมาฆ่าแฟรงกี้กันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เกาะของ Water Seven นะครับ โอ้แฟรงกี้นี่ฆ่ายากที่สุดละ การที่ฆ่าจะฆ่าแฟรงกี้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ไปไปโอ้ย มึงตดทำไม ตดทีเลือดกูหายเป็นห้าร้อยจัด ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะ ผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว What? ตุ้ม โอ้โห ถ้ามึงจะกิ้งขนาดนั้นนะนะ มึงไม่บินเลยเหรอ ฟิว ลบ โอ้ ไม่ ไม่ทัน ขอโทษด้วยนะ ถ้ากูตกลงไปที่น้ำแล้วก็กูก็ไม่ค่อยเป็นไร แป๊บนะครับ ปึ๊บ อุ้ย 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 จะตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เกือบเกือบ เสียว โอ้ ไฟจี้ถ้ามึงจะเล่นนี้นะ เกมบัฟหน่อย เอ๊ะ บัฟให้มันเหลือเลเวลศูนย์ก็ได้ ไอเวน อ่ะ ก็มาดิครับ เหมือนหล่อยเวน เออเออเออไม่ขอโทษครับ เมื่อไหร่จะฆ่าได้วะเนี่ย มันอึดมากเลย เฮ้ย ฮากิสเก็ตมาสวย ตุ้ม โอ้โหถ้ากูเจอกับลูฟี่ กูไม่ตายเลยเหรอไอ้สัส โอเคตุ้ม เดี๋ยวตัดไปตอนฆ่า โอเคนะตอนนี้ก็ฆ่าได้แล้วนะครับ ซึ่ง ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับด้วยนะครับ บ๊ายบาย